รีวิวกรองบน Jeneca Top Filter พร้อมวิธีติดตั้งแบบละเอียดยิบยิบรุ่นที่ผมเลือกใช้จะเป็นแบบ4ช่องได้มาจาก Shopee ราคา 313 บาท เริ่มแรกเราก็เอาสายยางมาต่อกับปั๊มน้ำแบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มาต่อกับตัวแขวน จากนั้นเราก็ใส่แผ่นกรองแล้วเราก็ตัดใยแก้วที่เราเตรียมไว้ใส่ช่องแรก 2 อัน ผมได้มาจาก Shopee 19 บาท ขั้นตอนต่อไปก็นำหินที่ผมซื้อมาจาก Shopee ราคา 42 บาท ใส่ให้ครบทุกช่องที่เหลือ สุดท้ายก็นำล้อกังหันมาติดตั้งตรงนี้เพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนไปในตัว พอประกอบเสร็จแล้วผมก็นำมาติดตั้งที่อ่างปลาทองของผม จากนั้นเราก็หย่อนปั๊มน้ำลงไปและนำตัวแขวนมาแขวนตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เดินเครื่องน้ำจะค่อยๆเติมเข้าไปทีละช่องทีละช่องจนถึงช่องสุดท้าย จนกังหันมันหมุน พอเราติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อย ผมก็เอาในน้องจุดแดงของผมลงมาแหวกว่ายกับบ้านใหม่ที่น้ำใสสะอาดกว่าเดิมเยอะ